พระปีย์เหยื่อรัฐประหารคนซื่อที่ราชสมบัติอยู่แค่เอื้อม แต่ไม่ทันเกมอำนาจการเมือง ภาพ พระปีย์เหยื่อรัฐประหารภาพในจินตนาการของม.วรพินิจพระปีย์ ราชบุตรบุญธรรมสมเด็จพระนารายณ์ตกเป็นเหยื่อรัฐประหารของพระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์ต้องถูกประหารชีวิต เหยื่อรัฐประหารในที่นี้ผู้เขียนหมายถึงพระปีย์ พาย มัมพายหรือพระพายที่กล่าวถึงในจดหมายเหตุ ฟอบังหรือมัมพิษในจดหมายเหตุของนิโกลาแชแวส ประวัติศาสตร์ธรรมชาติและการเมือง แห่งราชอาณาจักรสยาม ราชบุตรบุญธรรมซึ่งเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนารายณ์แต่ตกเป็นเหยื่อรัฐประหาร คับดี อีแทดโดยพระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์ผู้กระทำการเป็นฝ่ายชนะพระปีย์ถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2231 อันเป็นรัฐประหารยุคแรกๆของชาวสยามที่รู้จักกันดีในต่างประเทศ พระปีย์ราชบุตรบุญธรรมสมเด็จพระนารายณ์ พระปีย์เป็นบุตรของขุนไกรสิทธิศักดิ์แห่งบ้านแก้งพิษณุโลกได้รับการดูแลอบรมบ่มเลี้ยงแบบชาววังและแบบแผนแห่งราชบุตรมาตั้งแต่เด็ก โดยพระมหากรุณาธิคุณบรรดาเด็กเล็กๆลูกของขุนนางจะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีในราชสำนัก เด็กคนใดเติบโตขึ้นดูดีมีหน่วยก้าน จะได้รับการอุปถัมภ์ให้ก้าวหน้าในราชการต่อไป พระปีย์โชคดีกว่าผู้อื่นเพราะสมเด็จพระนารายณ์ทรงรับชุบเลี้ยงเชิดชูให้เป็นราชบุตรบุญธรรม อาจเรียกว่าเป็นราชโอรสในอุดมคติอันโปรดปรานยิ่ง พระปีย์เป็นคนร่างเตี้ยแต่ก็ทรงเรียกขานอย่างรักใคร่ว่า My Shorty My Shorty หรือไอ้เตี้ย ที่จงรักภักดีรับใช้ใกล้ชิดหลับนอนแทบฐานพระแท่นบรรทมเฝ้าคอยประคับประคองให้ทรงลุกนั่งบนพระที่ ครั้งพระโรคร้ายไอหืดเรื้อรังกำเริบคุกคาม บ้างเล่าว่าเป็นพระโรคท้องมาร พระสุขภาพอ่อนแออยู่เนืองเนืองก่อนหน้าถึงเวลาสวรรคต 5-6 ปีด้วยซ้ำ กระนั้นก็ตามทรงคาดหมายให้พระปีย์ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าฟ้าหญิงสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ ราชบุตรีองค์เดียวที่โปรดปรานอย่างยิ่ง แต่เจ้าหญิงทรงปฏิเสธเพราะพระปีย์มีพื้นฐานชาติตระกูลต่ำต้อย หรืออาจเป็นเพราะเจ้าหญิงทรงมีจิตปฏิพัทธ์ผูกพันกับเจ้าฟ้าน้อยอยู่ก่อนแล้วก็ได้ สมเด็จพระนารายณ์มีพระอนุชาสององค์ คือเจ้าฟ้าอภัยทศผู้มีพระวรกายพิการกับเจ้าฟ้าน้อยผู้เป็นใบ้หรือทรงแสร้งทำเป็นใบ้เพื่อคลายข้อระแวงสงสัยบางอย่าง เจ้าฟ้าทั้งคู่มีสิทธิธรรมในการครองราชสมบัติด้วย สำหรับพระปีย์เองสมเด็จพระนารายณ์ทรงสนับสนุนให้ได้ราชสมบัติ หรืออย่างน้อยๆก็ได้ครองเมืองพิษณุโลกหัวเมืองเอกทางเหนือและได้รับการยกย่องสูงมากประดุจมกุฎราชกุมาร เช่นเมื่อเวลาเสด็จทางสถลมารคพระปีย์ก็มีช้างส่วนตัวไม่ต้องตั้งแถวหมอบกราบเหมือนขุนนางคนอื่นๆ ดังบันทึกตอนหนึ่งของนิโกลาแชแวสที่ระบุว่า เบื้องหลังพระเจ้าแผ่นดินป้าย8หรือ19มีช้างอีกเชือกหนึ่งซึ่งมีลักษณะงดงามและประดับเครื่องอลังการไม่แพ้ช้างพระที่นั่งที่เดินตามหลังมา เป็นช้างที่นั่งของเจ้าชายซึ่งพระเจ้าแผ่นดินทรงรับไว้เป็นราชบุตรบุญธรรมองค์นั้น ติดตามด้วยช้างขุนนางผู้ใหญ่ซึ่งหมอบราบมาบนหลังเปล่าโดยไม่มีกูบและสงบปากสงบคำอย่างยิ่ง มีข้าทาสติดตามหลังมาอีกทอดหนึ่ง ทิ้งระยะห่างจากกองร้อยทหารรักษาพระองค์เพียง3หรือ4ก้าวเท่านั้น อันเป็นการปิดขบวนเสด็จพระราชดำเนินด้วยทางสถลมารค พระปีได้รับการยกย่องเชิดชูสูงส่งและโดยเปิดเผยเช่นนี้น่าจะท้าทายราชวงศ์บางองค์และขุนนางผู้ใหญ่บางคนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหลวงสรศักดิ์ผู้เป็นราชบุตรตัวจริงแต่ทรงให้การอุปถัมภ์น้อยกว่ามาก แม้บรรดาศักดิ์ในราชการพระปีมีบรรดาศักดิ์ถึงขั้น พระเทียบชั้นพระเพทราชาพระศักดิสงคราม ฟอบัง สูงกว่าหลวงสรศักดิ์ซึ่งบรรดาศักดิ์แค่หลวงเท่านั้น หลวงสรศักดิ์เป็นราชบุตรสมเด็จพระนารายณ์ที่เกิดกับสนม เจ้านายฝ่ายเหนือด้วยความเชื่อบางอย่างพระองค์พระราชทานราชบุตรผู้นั้นให้เป็นบุตรของพระเพทราชา ผู้ดูแลรักใคร่ดีดุจบุตรของตนและหลวงสรศักดิ์ก็จงรักภักดีต่อพระเพทราชาดุจบิดาแท้ๆไม่แพ้กัน แต่คงรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยที่ว่าตนไม่เป็นที่ต้องการของพ่อตัวจริง อันเป็นปมใจที่ผลักดันให้ต้องแสดงออกโดยออกอาการก้าวร้าวหลายอย่าง เช่นดักชกต่อยฟอลคอนพระยาวิชัยเยนณลานต้นจันประตูวิเศษชัยศรีกับมีส่วนอย่างสำคัญในการทำรัฐประหารยึดอำนาจพ่อตัวจริงให้พ่อบุญธรรม เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2231 เหยื่อรัฐประหาร พระปีแม้จะมีพื้นฐานเป็นคนบ้านนอกแต่เมื่อได้รับการอบรมบ่มเลี้ยงตามแบบผู้ดีและตามแผนราชบุตร ก็สามารถปรับท่าทางให้ดูงามสง่าน่านับถืออยู่มาก เข้ากับขุนนางผู้ใหญ่ทั้งไทยและฝรั่งได้ดี กล่าวสำหรับวิชัยเยนก็เชื่อว่าเป็นเช่นเดียวกับสมเด็จพระนารายณ์ คือหนุนพระปีให้ได้ราชสมบัติเป็นกษัตริย์วงปราสาททององค์ต่อไป และนี่น่าจะเป็นเหตุให้หลวงสรศักดิ์ต่อยจนฟันหักหลายซี่ ส่วนฟอบังนั้นสนิทสนมกับพระปีมากเป็นพิเศษ ในจดหมายเหตุฟอบังระบุว่าฟอบังเคยช่วยพระปีให้พ้นพระอาญาสำคัญเรื่องหนึ่ง ไม่เช่นนั้นพระปีจะถูกลงโทษด้วยการถูกเฆี่ยนอย่างหนัก ด้วยพระอาญาแห่งราชสำนักเข้มข้นมาก แม้วิชัยเยนเองก็เคยได้สัมผัสการเฆี่ยนเพราะเคยต้องพระอาญามาแล้วตามคำบอกเล่าของฟอบัง เมื่อฟอบังจากไปยังได้มีจดหมายมาถึงพระปี ห่วงใยในมิตรภาพและความหวังดีต่อกัน และพระปีได้ตอบจดหมายฟอบังด้วย ภาพ บน พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ ในอดีต หอสูง กลางซ้าย คือหอของเรือนจำจังหวัดลพบุรี ล่าง พระที่นั่งสุทธาสวรรค์พ.ศ. 2556 บูรณะใหม่ ส่วนพระเพทราชาแรกๆเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเป็นเช่นเดียวกันกับสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งน่าจะทำให้พระปีเต็มไปด้วยความหวังอย่างยิ่ง แต่ภายหลังเกิดหมางกันขึ้นโดยพระปีไม่รู้เท่าทันกลเกมอำนาจ ขณะเดียวกันพระอาการพระโรคของสมเด็จพระนารายณ์กำเริบทรุดหนักมากขึ้น พระเพทราชาที่มีหลวงสรศักดิ์เป็นกำลังหลัก ก็เร่งกระทำการรัฐประหารทันทีตัดหน้าพระยาวิชัยเยนซึ่งก็เตรียมการยึดอำนาจอยู่เหมือนกันเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2231 โดยเข้าล้อมพระราชวังคือพระนารายณ์ราชนิเวศกับกักขังสมเด็จพระนารายณ์ไว้ในพระที่นั่งสุทธาสวรรค์พร้อมแพทย์หลวงกับข้าราชบริพารผู้ใกล้ชิด 2-3 คนเท่านั้น ภาพ บน อนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ลพบุรี ล่าง วัดซากสุสานพระปี เพียง2 วันที่การรัฐประหารเริ่มต้นพระปีก็ถูกฆ่าอย่างไม่ปราณีและโดยทันที แถบประตูกำแพงแก้วพระที่นั่งสุทธาสวรรค์นั่นเอง โดยที่ทูลกระหม่อมแก้วคือสมเด็จพระนารายณ์ไม่อาจช่วยเหลืออะไรได้เลยหลังจากหลบหนีภัยมาหลบซ่อนอาศัยพระบารมีชั่วข้ามคืน ภาพ ตึกพระเจ้าเหา ศูนย์กลางการรัฐประหารวันที่ 18 พฤษภาคม 2231 ก่อนบูรณะ พระปีจึงเป็นเหยื่อรัฐประหารรายแรกที่หลั่งเลือดเส้นคมดาบรัฐประหาร สมเด็จพระนารายณ์สวรรคตในวาระสุดท้ายที่ทรงทราบจากแพทย์หลวงว่า พระปีได้ถูกประหารชีวิตแล้วและครั้งหนึ่งเมื่อทอดพระเนตรเห็นพระเพทราชาเข้าเฝ้า ก็ทรงพิโรธจัดจนเสด็จสู่วิสัญญีภาพโดยทันที ครั้นทรงฟื้นคืนพระองค์ได้ก็ตรัสบริภาษสาปแช่งพระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์ด้วยประการต่างๆ นับแต่นั้นสมเด็จพระนารายณ์ทรงเศร้าซึมและพระอาการพระโรคก็ทรุดเสื่อมลงจนถึงที่สุด เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2231 ทิ้งช่วงเวลาการจากไปของพระปีเกือบ2 เดือนส่วนวิชัยเยนถูกสังหารวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2231 หลังพระปีโดยประมาณ 3 สัปดาห์ ภาพ ตึกพระเจ้าเหาปัจจุบัน บูรณะแล้ว ชายหนุ่มสามัญชนคนหนึ่งซึ่งเคยถูกเชื่อว่าโชคดีมาตั้งแต่เกิดจนวัยหนุ่มโดยได้รับพระกรุณาชูชุบอุปถัมภ์ให้เป็นราชบุตรบุญธรรม มีราชสมบัติอยู่แค่เอื้อมแต่เป็นคนซื่อไม่รอบรู้เท่าทันกลเกมแห่งอำนาจ โชคชะตาจึงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องจบชีวิตโดยถูกฆ่าอย่างน่าอนาถ แม้จะอยู่ใกล้ๆกับทูลกระหม่อมแก้วผู้ยิ่งใหญ่เป็นเจ้าชีวิตก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ เขาเป็นเหยื่อรัฐประหารเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2231 เป็นรายแรก